ถ้าชอบวิดีโอของพวกเราอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง N N B อีกเช่นเคย เอาละวันนี้เนี่ย พี่นุ้ยไปตามหาของฟรีมาแจกทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นนี่เลย หมวก Bloxy Punch Top นะคะ อ่า เป็นของฟรีชิ้นใหม่ของ Roblox เลย มาปุ๊บ พี่นุ้ยลงปั๊บเลยนะคะทุกคน <laughs> มาเมื่อกี้เองสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อ สาม นาทีที่แล้ว โอเคชิ้นต่อมานะคะ เป็นหมวก Bloxy Solus นะคะทุกคน เป็นหมวกสีม่วงสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย มีเขี้ยวด้านบนด้วยทุกคน โอ้ แล้วก็มีเขาสีเขียวนะคะ งั้นก็เก็บไว้ในคลังเลยนะคะ สวยแบบนี้เนี่ยปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ ใครอยากได้แล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะทุกคน กดเข้าไปแล้วก็ไปเอาของฟรีกันได้เลย มาสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย โอเค สวยมากเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ให้เต็มสิบคะแนนเลยเนาะ อืม เต็มสิบเพราะว่ามันฟรีนั่นเองนะคะ <laughs> โอเค ต่อมาเป็นแว่นตาแฮกเกอร์นะคะ ราคา แปดสิบ Robux ด้วยกัน สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่าใจเย็นๆ วันนี้ฟรีแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะแจกฟรีให้นะคะ หนึ่งคนด้วยกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ย ต้องลุ้นแล้วนะคะ ท้ายคลิป อื้อหือ อย่าเพิ่งเปิดไปดูนะทุกคน ดูต้นคลิปให้จบก่อนนะคะ <laughs> โอเค นี่ก็คือแว่นตาตัวใหม่นะคะ เท่สุดๆไปเลย หูย พี่นุ้ยชอบมากเลยนะเนี่ย แล้วก็เตรียมที่จะซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใครจะได้เป็นผู้โชคดีเนี่ย ได้ไปหนึ่งคนด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวคอยลุ้นกันดีกว่าเนาะ อ่า ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือคีย์บอร์ดนะคะ Binary Mixing Keyboard เนาะ นี่ สวยมากๆเลยนะเนี่ย สี่สิบ Robux นะคะ อันนี้แจกกี่คนเนี่ย เดี๋ยวนะจำไม่ได้แจกไปกี่คนน่ะ แจกไปประมาณสิบกว่าคนนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ อ่า ใครจะได้ไปเนี่ย สี่สิบ นะคะทุกคน สี่สิบ Robux ด้วยกันนะคะ แจกฟรีไปเลย โอเค ต่อมาจะเป็นผ้าพันคอกาเล็กซี่นะคะ หกสิบ Robux โอเค ดูสิสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย ได้ไปอีกหนึ่งรางวัล แล้วก็ชิ้นต่อมาเป็น Lizzy Wings ว้าว เป็นเอ่อปีกนกด้านหลังนะคะ ไอ้ปีกผีเสื้อป่ะ อ่า สองร้อยนะคะทุกคน สองร้อย Robux ให้ไปอีกหนึ่งรางวัล ใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ย โอ้ย อีช้าช้า <laughs> โอเค สำหรับคนที่ได้ของรางวัลนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยเนาะ เพราะว่าพี่นุ้ยจะโอนตังให้พรุ่งนี้เลยนะคะทุกคน เอาละ เดี๋ยวดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าเนาะ นี่เลย Cloder Wings นะคะ อ่า สองร้อย Robux ด้วยกัน สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เป็นสีเขียวชิ้นใหญ่เหมือนกันน่ะ แต่ว่าพี่นุ้ยลองใส่แล้วทุกคน <laughs> มันใหญ่ไปอ่ะ มันไม่เหมาะกับผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวจะแจกให้ผู้ชายก็แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะแจกให้กับผู้ชายที่โชคดีนะคะ โอเค หนึ่งชิ้นด้วยกัน อันนี้ให้หนึ่งชิ้นเนาะ อ่า ใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ย สวยนะคะทุกคน พี่นุ้ยลองใส่ให้พี่ซูซี่ของเราแล้ว แต่ว่ามันใหญ่มากเลย มันอาจจะไม่เหมาะกับผู้หญิงเนาะ เพราะฉะนั้นก็ผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ก็ลุ้นเอาเลยนะคะ ว่าใครจะได้ไปนั่นเอง <laughs> อันนี้ให้ผู้ชายเลยนะทุกคน มันน่าจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะเนี่ย เขาใส่แล้วอาจจะดูเท่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปของเรากันเลยดีกว่าเนาะ เอาแล้วตัวนี้ก็คือ Cosmo Top นะคะทุกคน ใช่แล้ว เป็นหมวกนั่นเองนะคะทุกคน สวยมากๆเลย หนึ่งร้อยสิบ Robux ด้วยกันน่ะ ดูสิ เป็น accessory ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ย สำหรับใส่บนหัวของเรานั่นเองนะคะ ออกแบบมาสวยมากๆเลยทุกคน เพราะว่าด้านบนนะคะ มันมีดาวประดับด้วย โอ้โห เอาล่ะ รางวัลนี้เนี่ย ให้เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะทุกคน ใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ย ให้ผู้หญิงดีป่ะ น่าจะเหมาะกับผู้หญิงไหม ดูสิ อ่า มันสวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคอยดูท้ายคลิปดีกว่าเนาะ ว่าใครจะเป็นคนได้หมวกตัวนี้ไป เอาละหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะทุกคน หนึ่งร้อยสิบ Robux สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ใครได้ไปแล้วก็อย่าลืมใส่แล้วก็เอามาถ่ายรูปให้พี่นุ้ยดูด้วยเนาะ คงจะน่ารักน่าดูเลยนะคะเนี่ย โอเค อันนี้หนึ่งรางวัลด้วยกันนะคะ เอาละสำหรับวันนี้ก็แจก accessory ไปทั้งหมดนะคะ แปด ชิ้นด้วยกัน มีแต่ชิ้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อ่า ใครที่พลาดรอบนี้แล้วก็ไปลุ้นปลายเดือนหน้านะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะแจก Robux อีกเนาะ แจกชดเชย สิ้นปีที่ผ่านมานะคะ ที่พี่นุ้ยไม่ได้แจกนั่นเอง โอเค สำหรับรางวัลภาพวาดนะคะ ก็ยังแจกอยู่เนาะ แต่ว่าแจกปีนี้ปีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้รับภาพวาดแล้วนะคะทุกคน โอเค แต่ว่า Robux เนี่ยยังแจกทุกปีอยู่เหมือนเดิมเนาะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันดีกว่านะคะ ว่ามีใครบ้างที่ได้ของรางวัลในวันนี้ไปฟรีนั่นเอง โอเค จะมีใครบ้างเนี่ย ส่วนมากคนที่ได้รางวัลนะคะ จะเป็นคนที่คอมเมนต์บ่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่ติดตามช่องมานานแล้วนั่นเองนะคะทุกคน อ่า สำหรับวันนี้ใครที่ได้ของรางวัลก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะทุกคน เอาละคนแรกนะคะ น้องกรุงศรีนะคะ ได้ Cloder Wings ไปนะคะทุกคน สองร้อย Robux ด้วยกัน โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วคนต่อมาคือน้องเองเกิลนะจ๊ะนะคะ ได้กาเล็กซี่ไปเนาะผ้าพันคอนั่นเอง หกสิบ Robux แล้วก็น้องเพชรโลลี่นะคะ ได้คีย์บอร์ดไปนะคะ สี่สิบ Robux ด้วยกัน โอเค คนต่อมาคือน้องชาเนโกะนะคะ ได้คีย์บอร์ดไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้องจินารัตน์นะคะ อ่า คนนี้ก็ได้คีย์บอร์ด สี่สิบ Robux ด้วยกันนะคะ ต่อมาน้องโกลฟิชเนาะ อ่า ปลาทอง <laughs> น้องปลาทองนะคะ ได้แว่นแฮกเกอร์ไปนะคะ แปดสิบ Robux ด้วยกัน โอเค คนต่อมานะคะ ดี ที วัน นะคะ เอ็น จี นะคะ ได้คีย์บอร์ดไปนะคะ แล้วก็คนต่อมาของเรานะคะ น้อง Roblox นะคะ วิวมีนูบนะคะ ได้คีย์บอร์ดเหมือนกัน โอเค แล้วก็น้องภูแบมบูนะคะ ก็ได้คีย์บอร์ดไปด้วยเหมือนกันนะคะ ยินดีด้วย แล้วก็นักฆ่าล่าเดียวก็ได้คีย์บอร์ดไปเช่นกันนะคะ แล้วน้องรำพึงนะคะ ก็ได้คีย์บอร์ดไปอีกนะคะ เหมือนกันเลย เอ็ม เค นะคะ เอ็ม เค ได้คีย์บอร์ดนะคะ อ่า สี่สิบ Robux ด้วยกัน แล้วก็น้องบลูเดมอนนะคะ ก็ได้คีย์บอร์ดเช่นเดียวกันนะคะทุกคน แล้วก็คนต่อมานะคะ น้องทรีโอนะคะ ก็ได้หมวกไปนะคะ หนึ่งร้อยสิบ Robux ด้วยกัน แล้วก็น้องบีมาสเตอร์นะคะ ได้คีย์บอร์ดไปนะคะ น้องบีระเบิดโถขี้ <laughs> จริงๆอยากให้เยอะกว่านี้นะน้องบี เอาไว้รอบหน้าก็แล้วกันเนาะ ต่อมาน้องนันเกมเมอร์นะคะ ได้ลิซี่วิงส์นะคะ สองร้อย Robux ด้วยกัน คนนี้เนี่ยติดตามพี่นุ้ยมาสองปีแล้วนะคะทุกคน โอ้โห น่ารักมากๆเลย โอเค คนต่อมา น้องมุกนะคะ น้องมุกได้คีย์บอร์ดนะคะ น้องมุก อ่า คนสุดท้ายของเรานะคะ น้องชาวันบลูเนาะ โอเค คนนี้ก็ได้คีย์บอร์ดเหมือนกันนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย อย่าลืมมาแจ้งชื่อให้กับพี่นุ้ยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำการโอนตังให้นะคะ เอาล่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ผู้โชคดีจะต้องอยู่ในกลุ่มของ NNB CLUB เท่านั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ถือว่าสละสิทธิ์นะ โอเค กลุ่ม NNB Club ของเรานะคะ ก็แค่เข้าไปในเกมนะคะ แล้วก็พิมพ์หากลุ่มนะคะ พิมพ์ว่า NNB Club Fan เนาะ อ่า แล้วก็จะขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดจอยกลุ่มนะคะ ด้านนี้เลย มุมขวาด้านบนนะคะ แล้วก็รอรับ Robux จากพี่นุ้ยได้เลยนะคะทุกคน โอ้โหย คนขอเข้ามาเต็มเลยนะคะเนี่ย หนูขอ ห้าสิบ Robux <laughs> นะคะ หนูเป็นสมาชิกใหม่ โอ้โหย เดี๋ยวพี่นุ้ยจะแจกนะคะทุกคนกลางเดือนหน้าไปเลย อ่า ขอ Robux ของขวัญวันเกิดได้ไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นะคะทุกคน เอาไว้เดือนหน้าก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ย พี่นุ้ยยังเติมตังเข้าไม่ได้นะคะ ต้องรอประมาณเดือนหน้าเนาะ เอาละ อ่าหนูขอหนึ่งร้อย Robux นะคะ รัก N N B ใครคิดว่าพี่นุ้ยใจดีบ้าง อีอีอือหือ น่ารักมากเลยคนนี้เนี่ย เดี๋ยวกลางเดือนหน้าเอาไปเลย <laughs> โอเค เมมชื่อไปแล้วเนี่ย เอาละหนูขอหนึ่งร้อยนะคะ โอเค เอารักช่อง N N B อ่า คนนี้ก็เอาไปอีกเลย เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ให้นะคะทุกคน ให้ชดเชยเพราะว่าต้นปีที่ผ่านมานะคะ พี่นุ้ยไม่ได้แจก Robux ให้กับทุกคนนั่นเอง ปกติจะแจกทุกปีเนาะ อ่า นี่ไง นี่ไง เขียนไว้อยู่เลยนะเนี่ย ใครขอ Robux นะคะ รอก่อน เดี๋ยวพี่จะแจกชดเชยปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ โอเค ก็รอประมาณเดือนหน้าเนาะ เพราะว่าพี่นุ้ยเติมเข้าไปแล้วเป็นหมื่นเลยนะคะ หมื่น Robux เนาะ หมื่นเศษๆป่ะ โอเค กะว่าจะเติมไปสักสี่หมื่น Robux นะคะ เอาไปแจกน้องๆนั่นเอง แต่ก็รอก่อนนะคะ คงไม่แจกหมดหรอก <laughs> โอเค ไม่ได้แจกหมด สี่หมื่น นะคะทุกคน แจกให้แค่ น่าจะประมาณสัก สี่พัน ป่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูดีกว่านะคะ เอาละสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมกดเข้าไปเอาของฟรีกันด้วยเนาะ สองชิ้นด้วยกัน อย่างน้อยก็ได้ฟรีไปรอบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รอบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยรอลุ้นรางวัลกันนะคะ เอาละสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเนาะ อ๋อ ไม่สิ ใครที่ได้ของฟรีจากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย